สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในเกม Small Farm Plus นะครับ คลิปก่อนที่ผมว่าผมจะเก็บเงินล้านก่อนแล้วก็จะแต่งสวนนะครับ ตอนนี้ผมเก็บเงินได้อยู่ 500,000 นะครับ ซึ่งเหลือยังอีก 500,000 ค่อยจะครบล้านนะครับ ผมจะทำคลิปที่เก็บเงินนะครับ อีก 500,000 ให้มันครบล้านนะครับ ก็คือผมตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินอย่างเดียวนะครับ โดยที่แบบทำแต่ไร่ข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ สวนอะไรผมก็ไม่ได้ทำนะครับ สัตว์เลี้ยงอะไรผมก็ไม่มีนะครับ ก็เลย ล้านนะครับ ก็จะเริ่มทำสวนแล้วก็ เลี้ยงสัตว์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
Few moments later.
อันดับแรกผมต้องซื้อไก่ก่อนนะครับ สัตว์ผมไม่เหลือเลย เพราะว่าผมตั้งใจเก็บเงินทำแต่ไร่ข้าวโพดนะครับ นอนตื่นขึ้นมา นอนตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ให้มันครบ 25 วันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ก่อนนะครับ หมูแพะก่อนอื่นเราต้องถอนเงินออกมาก่อนครับ เดี๋ยวผมถอนออกมาสัก 125,000 นะครับ ซื้อวัวก่อนเลยนะครับ ผมจะซื้อให้แบบเต็มคอกทุกตัวเลยนะครับ แกะเหมือนกันนะครับ ไก่ผมจะซื้อสัก กี่ตัวดีอะ 4ไหม เอา8ตัวเลยแล้วกัน ให้เต็มคอกเลยนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน วิตามิน แต่อาหารไก่เราต้องซื้อนะครับ แล้วก็หมูนะครับ ผมก็จะซื้อให้เต็มคอกเลยนะครับ อาหารหมูก็ต้องซื้อครับ ก็มีวัคซีนมาให้เรานะครับ อีก2วันเราค่อยถึงจะได้ ซื้อใหม่นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ อันนี้ผมจะแนะนำให้ใช้แปรงนะครับ ถูที่ตัวแกะนะครับ หัวใจเขาจะได้เพิ่มให้เรานะครับ แกะกับวัวนี่ทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้หัวใจยังไม่มีนะครับ ให้วัคซีนมาอย่างละ2วันนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อวัคซีนนะครับ ดีกว่าที่เราจะซื้อยา ถ้าเราไม่ซื้อวัคซีนให้สัตว์ของเรา มันจะป่วยเร็วนะครับ วัคซีนนี่มันจะแพงกว่า วิตามินนะครับ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาดูสวนครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่า เดี๋ยวผมรอนั่นแหละครับ เก็บตังค์ให้มันครบล้านนึงก่อน แล้วเราค่อยมาซื้อนะครับ ตอนผมเก็บเงิน 500,000 แรกนะครับ ผมก็ กดนอน ตื่นนอน นอน ตื่นนอน ครบ 25 วันผมก็มาเก็บข้าวโพดครับ ก็จะได้รอบละ 8,000 นะครับ คือพวกสัตว์พวกอะไรผมก็ไม่สนใจเลยครับ มันก็เลยป่วยแล้วก็ตายไป แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เราก็มาทำ 500,000 ที่เหลือนะครับ ให้มันครบล้าน เหลือปลูกผักใช่ไหมครับ เราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ อันนี้ปลูกอย่างละ 15 ต้นแล้วกันครับ ผมก็จะทำข้าวผักรวมนะครับ เพราะว่าข้าวผักรวมมันจะได้เยอะนะครับ 750 หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
Okay.
เครื่องมือนี่ผมก็อัปเดตหมดแล้วนะครับ ทุกอย่าง ผมไม่ได้ลบเกมออกแล้วเล่นใหม่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า อันไหนมันเหลือบ้างนะครับ แบบอย่างพวกนี้ผมไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะครับ ที่ผมเล่นมาผมเสียตังค์ซื้อที่ใช้เงินจริงๆก็คือ ซื้อตัวเกมนะครับ แต่ว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมือนี้ผมจะ ไม่ได้ใช้เงินจริงซื้อนะครับ ร้านกาแฟก็เหมือนเดิมนะครับ ร้านกาแฟผมก็ ยังไม่มี เพราะว่าผมไม่สนใจอะไรเลยครับ สนใจแต่เก็บเงินให้ครบล้านนะครับ แต่ก็ยังเก็บไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ โล่งเลยนะครับ แล้วผมพาไปดูตู้เย็นครับ ตู้เย็นผมก็โล่งนะครับ ตอนนี้เราสะสมแมวได้เท่าไหร่แล้ว ผมก็จะทำการสะสมแมวด้วยนะครับ ไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตกปลานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ส่งอะไรนะครับ ก็คือไม่สนใจอะไรเลยครับ นี่ก็บอกวิธีการตกปลานะครับสำหรับเพื่อนที่ใครยังไม่รู้นะครับ สีแดงก็คือไม่ต้องแตะที่หน้าจอนะครับ แตะแต่สีฟ้าอย่างเดียวนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าใครดูผมก็ขอโทษทีนะครับ เครื่องมืออะไรก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ ผมไม่ได้ใช้เงินจริงนะครับซื้อ ผมใช้เงินในเกมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าผมลบเกมแล้วเริ่มเล่นใหม่มันจะยังไงนะครับ ผมต้องใช้เงินจริงซื้อหรือเปล่า นี่นะครับ ก็ ต้องเสียเงินซื้อเหรอครับ มันก็ สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ หมายถึงสำหรับตัวผมนะครับ ของพวกนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเงินก็ซื้อได้นะครับ เราเก็บไว้ในตู้ครับ ไว้ทำกับข้าวขาย มันจะได้เยอะกว่าขายเล่นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะฟักไว้นะครับ ฟักไว้4วันนะครับ แล้วมันจะได้กลายเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ถ้าเราไม่มีแม่ไก่มันจะไม่ฟักให้เรานะครับ เราต้องมีแม่ไก่ครับ สมมติว่าเราอยากฟักไข่6ฟองหรือ7ฟอง เราก็ต้องมีแม่ไก่6ถึง7ตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมสังเกตนี่นะครับ วัคซีนนะครับ ก็ใช้แปรงนะครับ เพิ่มหัวใจให้นะครับ เดิมนะครับ เพิ่มหัวใจให้วัวนะครับ ทุกวัน จนเต็มนะครับ จนหัวใจจะเต็มนะครับ ถ้าสัตว์ของเราจะทำการขายได้ก็ในเมื่อหัวใจเต็มนะครับ นี่ผมก็จะทำการตัดไม้ไปเก็บไว้ในโรงไม้นะครับ เอาไว้ไม้เป็นราคาก่อนผมถึงจะ ขายนะครับ โรงไม้นี่ผมก็ใช้เงินในเกมนะครับ ซื้อนะครับ จำไม่ได้นะครับว่ามัน 25,000 หรือ 30,000 นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนดอกไม้นะครับ ส่วนดอกไม้ของเราก็ต้องได้ซื้อนะครับ ถ้าใครอยากให้ข้าวโพดเรา โตเร็วนะครับ เราต้องมาฉีดยาทุกวันนะครับ กดเร็วไปก็ไม่ดีนะครับ มันจะพลาดเหมือนผมนะครับ เก็บไว้ทำอาหารนะครับ ทำเมนูนี้ก็ได้นะครับ หอยนี้น่าจะมีในออเดอร์นะครับ อันนี้ก็700นะ 260นะครับ ข้าวปลาหน่อไม้นะครับ มีปลาหมึกกับหอย โอ้ โทษ ผมซื้อผิดนะครับ <laughs> วิตามินนะครับ ซื้อมาราคาเท่าไหร่เนี่ย 1,000 นะครับ ลองขายดูนะครับ โห ขาดทุน 500 เลยนะครับเนี่ย ก็ซื้อตามจำนวนสัตว์ที่เรามีนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องให้วิตามินนะครับ ไม่งั้นถ้าได้ฉีดยามันแพงนะครับ อันนี้ก็ฟักได้1วันนะครับ ต้องครบ4วันเราถึงจะได้ลูกเจี๊ยบนะครับ แต่ต้องเอาเชือดไก่นี้ก่อนนะครับ แปรรูปไก่แม่ไก่ก่อนนะครับ เพราะว่าคอกหนึ่งเนี่ยใส่ได้แค่8ตัวนะครับ เหลือหมูนะครับ หมูเรามี6ตัวนะครับ เดี๋ยวฝากเงินไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 400,000 นะครับ 85,000 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะจบการอัดไว้แค่นี้ครับ ไว้เดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาดูกันครับ ว่าผมจะหาเงินได้เยอะไหมนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ขอบคุณครับ